ไอเทมลับแต่เด็ดจาก Rubbermaid กับชุด Spill Mop ผ้าม็อบดูดซับของเหลวและสารเคมีค่ะ เรามีจำหน่ายทั้งแบบแยกชิ้นและแบบเซตค่ะ ซึ่งในแบบเซตก็จะมีอุปกรณ์ที่ครบครัน สามารถนำไปติดตั้งและใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในตู้กันนะคะว่าจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เมื่อคุณเปิดออกมาแล้วนะคะ บริเวณด้านข้างจะมีระบุการใช้งานอย่างชัดเจนค่ะ และด้านในนะคะก็จะมีด้ามไม้ถูที่สามารถปรับระดับได้ถึง สาม ระดับเลยค่ะ นี่คือแบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สอง และแบบที่สามค่ะ ในส่วนของผ้าค่ะ เรามีให้เลือกใช้งานถึง สอง แบบนะคะ แบบแรกคือแบบ Biohazard ค่ะ เหมาะสำหรับใช้งานในกลุ่มโรงพยาบาลห้องผ่าตัดห้องฉุกเฉิน ที่สามารถดูดซับสารคัดหลั่งเช่นเลือดนะคะ ได้มากถึง ศูนย์จุดสี่ ลิตร และแบบ General ค่ะ แบบนี้สามารถใช้ได้ทั่วไปค่ะ เหมาะสำหรับโรงงานร้านอาหาร โรงแรม สามารถดูดซับของเหลวได้ถึง ศูนย์จุดเก้าสี่ ลิตร ซึ่งในแต่ละกล่องบรรจุผ้าถึง สิบ ผืนเลยค่ะ วิธีการใช้งานต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่คุณนำตัวด้ามขึ้นมาแบบนี้ และใช้นิ้วโป้งดันตัวล็อกออกค่ะ จากนั้นนำ headband มาใส่กับตัวด้ามแบบนี้นะคะ และกดล็อกอีกหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วค่ะ ในขณะใช้งานตัวผ้าจะดูดซับของเหลวอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนเป็นเจล เพื่อลดปัญหาน้ำหยดตามทางค่ะ เมื่อต้องการทิ้งหลังการใช้งาน คุณก็สามารถปลดล็อกบริเวณเดิม เพื่อลดการสัมผัสได้เลยค่ะ หากใครสนใจ Spill Mop ไว้ใช้กับธุรกิจของคุณ ติดต่อผ่านรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ และอย่าลืมติดตามเราสัปดาห์หน้าจะมีไอเทมอะไรเด็ดๆมาให้ชมกัน แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ